เอาละครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยมาพูดถึงเรื่องของ เกมหมานะครับ ก็มาพบกับผมนะฮะคนเดิมนะครับ LISTERs นะฮะก็ช่วงนี้เนี่ยคือว่าจะ spoil หนัง spoil การ์ตูนสักหน่อย แต่ว่าพอลงคลิปไปเนี่ย รู้สึกว่ามันลิขสิทธิ์มันแรงนะครับ ผมก็เลยเออมาพูดถึงอะไรแบบนี้ดีกว่านะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยเออจะมีการพูดถึงประวัติของผมด้วยนะครับ แบบว่าเออทำไมผมถึงเกลียดเกมนั้นนะฮะ เกมที่เป็นเกมหมาที่สุดในใจของผมนะตอนนั้นนะฮะ อ่ะเริ่มกันเลย ก็ต้องนิยามก่อนว่าเกมหมาเนี่ยมันถูกพูดถึงในทุกๆวงการแล้วนะครับสำหรับเกมอ่าที่มี ranking นะครับ เกมส่วนใหญ่ที่มี ranking เนี่ยมันจะถูกเรียกว่าเกมหมาเกือบสมดแล้วนะครับณปัจจุบันนะฮะ เออแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากอะไรนะครับทำไมถึงเป็นเกมหมาได้อะ ผมจะพามาดูกันนะครับ ก็จุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยมันคือเกมที่มีชื่อว่าเกม Dota ทู นะครับ ก็เป็นเกมที่ มันมีประเด็นกับผมมากไอเกมนะ เพราะว่าเป็นเกมที่ผมเล่นมาตั้งแต่สมัยประมาณม สอง นะครับ ที่ผมเล่นเกมหมานะเออ มีประเด็นเยอะมาก อ่ะ นิยามของคำว่าเกมหมานะมันก็มาจากโพสต์ของ คัตโตะนะครับลิปต้า โอ้โห เลิกเล่น Dota สอง แล้วนะ เขาบอกว่าเลิกเล่น Dota สอง แล้วนะ เออ แล้วก็ slash เกมหมานะครับ นี่คือ จุดเริ่มต้นเลย แล้วทีนี้เนี่ยเขาโพสต์ไว้ว่ายังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาฟังกัน เขาได้โพสต์ว่า วันไหนในชีวิตที่คุณเนี่ย happy มากนะครับ ก็ ให้ไปเล่น Dota สอง นะฮะ <laughs> ก็ที่คัตโตะได้โพสต์ไว้นะครับ เออ ก็ตามอ่านก็ได้ในอินเทอร์เน็ตนะ ก็มีเยอะแยะนะครับ ก็อันเนี้ยจริงนะครับ อันเนี้ยจริง จริงสำหรับคนที่เล่น Dota มานะครับ เขาจะรู้เลยว่าวันไหนเนี่ยที่คุณ happy เนี่ย ก็ให้ไปเล่น Dota สองซะ เออ แล้วชีวิตคุณเนี่ยก็จะมีแต่ความทุกข์นะฮะ ก็เหมือนกันกับผมเลยนะครับ คือผมเนี่ยวันไหนที่ happy เนี่ย เออ ก็ไปเล่น Dota สองซะนะครับ อืม ชีวิตก็จะได้มีแต่ความทุกข์นั่นแหละฮะ อ่ะ คราวนี้เนี่ย เกมเนี่ยมันมีประเด็นกับผมยังไงนะครับ อืม นิยามของคำว่าเกมหมา อันนี้คือที่มาของคำว่าเกมหมานะ เออ อ่ะ แล้วทีนี้มันมีประเด็นกับผมยังไงนะครับ อ่ะ ผมจะพาไปดูนะฮะ อันนี้คือเป็นประวัติการเล่นของ ผมนะครับ ก็เออ เนี่ย อันนี้ก็ Steam ผมนะ ผมก็ได้เล่น Dota ไปประมาณ สามพันห้าร้อยหนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ความจริงเนี่ยยังไม่หมดนะครับ คือไอ้ สามพันห้าร้อย เนี่ย เพราะว่าผมเนี่ยได้ไปเล่น ไอ ดี รองนะครับ ไอ ดี รองที่ผมเล่นไปนั้นก็ประมาณ ห้าร้อย ชั่วโมงครับ ก็รวมๆประมาณ สี่พัน ชั่วโมงเนี่ย อ่า สิ่งที่ผมเจอในเกม Dota สอง นะครับ หรือว่าในคอมมูเกมเนี่ย มันแย่ขนาดไหนผมจะมาเล่าให้ฟังหมดเปลือกเลยนะครับ สำหรับเกมไอหมาอันนี้นะฮะ คือ มันสุดยอดจริงๆ คอมมูแบบ คือถ้าคุณคิดว่าเกมที่คุณเล่นน่ะมัน toxic แล้วอ่ะ มาลองเล่นเกมนี้ครับ คุณจะรู้ซึ้งเลยว่า <laughs> สุดยอด สุดยอดเลย อ่ะผมก็เล่น Valorant หรือไม่ก็เป็นเกมออนไลน์ต่างๆที่มันมี ranking ครับ อ่ะผมก็เล่นค่อนข้างเยอะ และ commu ของเขาอ่ะ คือมันไม่ได้ toxic มาก เหมือน Dota ถามว่า toxic ไหม toxic นะครับ commu พวก Valorant อะไรเงี้ย คือมันก็ toxic แหละ แต่มันไม่สู้อันนี้ครับผม ไม่สู้เลย อ่ะ เหตุผลที่ผมบอกว่าไม่สู้น่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ เกม Dota ทู นะฮะ มีการจัดการแข่งขันนะครับ ระดับโลก แต่ว่านักแข่งอ่ะ พิมพ์ จี จี Easy ใส่ฝั่งตรงข้ามได้อ่ะ คุณคิดว่ามันหนักขนาดไหนอ่ะ การจัดการของวาวอ่ะ เกมนี้เป็นของเกมค่ายวาวนะครับ toxic ยันนักกีฬาแข่งนะครับ Valorant มีไหมล่ะ มันมี อย่างล่าสุดที่อะไรนะ something เขาชูนิ้วกลางใส่ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมอ่า แต่ว่าก็โดนบทลงโทษใช่ไหมล่ะ แต่ไอ Dota เนี่ยไม่มีบทลงโทษนะฮะพิมพ์ จี จี Easy ใส่กัน แม่งเหยียดเชื้อชาติกันก็มีนะครับ โดนแบนแชท โดนแบนอะไรก็นี่แหละฮะ Dota สองนะครับ ขนาดนักกีฬายัง toxic ใส่กันอะแล้วแบบไม่มีการลงโทษอะไรอะคือคุณคิดว่าไงอะหนักขนาดไหนอะอันนี้คือเรื่องของนักกีฬานะครับ ตัดมาเรื่องของ commu ที่ผมเจอเนี่ย แม่งคือคือแบบแม่งแค่เลือกตัวละครอะยังไม่ได้เล่นเกมอะแม่งด่ากันแล้วเว้ยเหยียดกันแล้วเว้ยคือแบบมันหนักแบบขนาดนั้นเลยอะครับคือหนักมากคือแบบสมมุติว่าเราเล่นเป็นเลนกลางใช่ไหมคือเราอะจะเอา Storm ไปเลนกลางใช่ไหมแล้วเพื่อนร่วมทีมก็ตอบมาว่ามึงจะเอา Storm ไปเลนกลางหาที่แตกมึงเหรออะไรอย่างเงี้ยนี่แหละไอ้พวกปีนอยหรือว่าไอ้พวกพวกไทยแลนด์มันเล่นน่ะเขาจะไม่เรียกไทยแลนด์นะเขาจะเรียกไทยด็อกในสังคม Dota เขาจะเรียกไทยด็อกนะฮะนี่แหละคนไทยคนฟิลิปปินส์คนอินโดเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันจะมีการเหยียดกันอ่ะคือแบบตั้งแต่นั้นอ่ะคือแบบการที่เราเลือกฮีโร่ไม่ถูกใจฝั่งมันอ่ะมันด่าเราเลยเว้ยคือแบบมันมันไม่บอกก่อนนะว่าเอ๊ะ Storm ไปเลนกลางอ่ะเออมันไม่ดีอย่างนู้นไม่ดีอย่างนี้คือแบบไม่มีเหตุผลอะไรคือแบบด่าใส่เลยอ่ะเนี่ยคนไทยเล่นก็อย่างเงี้ยแม่งยังกากอะไรเงี้ยมันจะด่าอย่างนี้เลยเว้ยแล้วแบบโอ้โหทีมแม่งแตกตั้งแต่ที่ยังไม่ได้เล่นเกมอ่ะเออไอ้ที่เนี้ย toxic ที่เราเห็นกันบ่อยคือเอาจริงเป็นคนดีอยู่ยากนะครับ Dota สองเนี่ยแล้วทีเนี้ย toxic ที่เราเห็นประจำนะครับนอกจากการด่ากันแล้วอ่ะมันจะมีการตีของทิ้งอีกคือแบบเกมเอ่อคือแบบเกมสมัยก่อนนะครับคือมันยังไม่มีระบบเอ่อ courier ก็คือไก่ส่งของนั่นแหละอ่าเมื่อก่อนมันมีแค่ตัวเดียวอ่าแล้วทีเนี้ยมันก็แย่งกันส่งเว้ยซึ่งแต่ก่อนเนาะเลนที่ต้องการใช้ของมากที่สุดเนี่ยมันคือเลนกลางครับแล้วทีเนี้ยเลนกลางเนี่ยอ่ะขอใช้ไก่หน่อยได้ไหม เพราะแบบเลนกลางแม่งไม่ได้ใช้ไก่อะเพราะว่าต้องเอาของไปส่งให้ carry บ้างอ่าไปส่งให้ offlane บ้าง เพราะว่า support เนี่ยคือเขาไม่แย่งกันใช้อยู่แล้ว เพราะว่า support เนี่ยแม่งวิ่งกลับเอา เพราะว่าปล่อยให้เอ่อไอเลนกลางกับไอเลนข้างแม่งแย่งกันอะแล้วทีเนี้ยพอแม่งเลนกลางแบบไม่ได้ใช้ไก่อะครับ มันจะมีอยู่สองกรณีไว้หนึ่งเลนกลางแม่งตีของทิ้งแม่งโยนเกมเลย เออไอคนที่แม่งเล่นกลางอะแม่งไก่แม่งไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยสองคือเลนกลางแม่งใจสู้เว้ยโดนกดดันนะครับอ่าป้อมแตก แต่ว่าไอเลนกลางเนี่ยแม่งป้อมแตกปุ๊บเนี่ย สาเหตุที่มันแตกอะคนไม่ได้ดูว่ามันมันคืออะไรเว้ย อ่ามันมันได้ใช้ไก่ไหมหรือว่า มันไม่ได้ใช้หรือว่ามันแพ้เลนอะไรเงี้ยคนแม่งด่ากันเลยแบบเลนข้างแม่งด่ากันเลยอะแบบพ่องตายมึงเลิกเล่นมึงเลิกเล่นไปได้แล้วบึ้ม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  คือแบบด่ากันแบบสารพัดอะสุดท้ายก็โดน report ตามระบบนะครับ แต่คือแม่งไม่ได้มองเลยว่าไอเลนกลางอะ แม่งคือแบบสาเหตุที่แพ้อะ ไม่ได้ใช้ไก่เว้ยไม่ได้ใช้ไก่เคอเรียเว้ย ผมก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะผมก็งงแบบมึงไม่ฟังเหตุผลอะไรกันเลยหรือว่าไอ้พวกห่าเนี่ยแบบ แล้วอันนี้นะครับเสริมนะครับคือ ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรผิดในเกมเนี่ย แบบเราเล่นไม่ดีหรือว่าแบบเราตายเยอะเกินไปจนถูกมองว่าแจกเนี่ย มันจะมีระบบ ping map อะครับไอเพื่อนเราอะที่แม่ง toxic อะมันก็จะ ping map ใส่เราแบบ ping รัวๆเลยติ๊ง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 คือแบบไม่รู้ว่า ping ทำไมมึงไม่ปวดนิ้วหรือว่าอะไรคือแบบ มัน ping ใส่เราทั้งเกมครับแบบเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูอยู่ และอันนี้นะครับที่พีคที่สุดนะฮะคำว่า จี จี ครับผม เอ่อ จี จี ต้องขยายความก่อนว่าความหมายของคำว่า จี จี เนี่ยมันคือแปลว่า good game ใช่ไหม good game แต่ จี จี ในความหมายของภาษา Dota เนี่ยไอ้ good game เนี่ยมันจะมันจะสื่อความหมายว่าจบละ จบแล้วยังไง อย่างสมมุติว่าเราเริ่มเกมใช่ไหมครับเออเราเริ่มเกมเราเลือกตัวละครแล้วแม่งผิดใจกันอะทีมเราอะแม่งจะพิมพ์ จี จี ใส่ จี จี แล้วเกมนี้ มันหมายถึงว่าแบบเกมนี้แม่งจบแล้วเพราะว่าการพิมพ์ จี จี เนี่ยเขาจะพิมพ์กันช่วงท้ายเกมไว้สำหรับเกมจบแล้วอะแล้วมันพิมพ์ช่วงต้นอะความหมายในใจของมันอะคือมันจะสื่อว่าจบละเออเกมนี้แม่งจบละคือเราน่าจะแพ้ละอะไรประมาณนั้นทั้งที่เรายังไม่ได้ลองเล่นเลยครับ แต่ความหมายของ จี จี แปลว่า good game นะครับ และทีนี้เนี่ย จี จี ยังไม่พอเว้ย จี จี ดับเบิลยู Play ต่อด้วย Easy เกมเนี่ยแม่งเป็นเกมที่ดีเลย แต่แม่งง่ายว่ะ โอ้โห แม่งเจ็บยิ่งกว่าแบบด่าพ่อตายอ่ะ เอาจริง อะไรแบบ เกมเนี่ย เพราะว่าปกติเนี่ยผมเนี่ยหนึ่งเลยตำแหน่งที่ผมเล่นมากที่สุดในเกมนะครับหนึ่งผมเล่น offlane ไม่ก็สองผมเล่น support อ่า carry กับ mid เนี่ยนานๆทีแบบมันไม่มีทางเลือกจริงๆผมถึงจะเล่นนะฮะเพราะว่าไม่อยากโดนด่า เออแต่ว่าถามว่ามีด่าบ้างไหมก็มีนะครับที่ผมเล่น offlane ไม่ก็ support อะ แล้วทีเนี้ยอ่ะเรื่องของเลนกลางแม่งผ่านไปเว้ย มาดูเรื่องของ support บ้าง support เนี่ย มึงต้องหวาดหนึ่งคือมึงต้องหวาดถ้ามึงไม่หวาดมึงคือ support อมเงินเว้ยไม่ก็ support แจกมันจะมองเราอย่างนี้ครับมันจะมองเราเป็นแบบ support แจกไม่ก็ support อมเงินนั่นแหละทีเนี้ย support แม่งก็มีวอร์ดติดตัวแบบทุกอันเลย support เนี่ยต้องมีวอร์ดติดตัวทุกนาทีแบบแบบว่ามึงต้องถวายเงินที่มึงมีอ่ะเอาไปซื้อวอร์ดให้หมดไว้วอร์ดอ่าฟ้าวอร์ดม่วงนะครับเมื่อก่อนอ่ะวอร์ดไม่ฟรีนะ ในเกมไอฮาน่ะคือแบบอันละหนึ่งร้อยอ่ะคือแบบ support แบบผ่านไปยี่สิบนาทีแม่งมีรองเท้าแค่อันเดียวแม่งคือซื้อวอร์ดถวายเอ่อ vision ให้กับ carry แม่งก็ mid lane อ่ะคือแบบให้มัน gank อ่ะและถ้าเราไม่ซื้อวอร์ดนะโดน support แม่งเป็นแพะเลยคือสมมุติว่าเราซื้อวอร์ดไปปักปุ๊บเนี่ยอ่าวอร์ดเนี่ยมันต้องใช้ sentry แก้ sentry ก็คือไอวอร์ดสีน้ำเงินนี่แหละครับ พอเราเอาวอร์ดไปปักปุ๊บใช่ไหมฝั่งศัตรูแม่งมีวอร์ดสีน้ำเงินไว้เอามาปักแก้ปุ๊บเราโดนด่า support แม่งโดนด่ามึงปักวอร์ดโง่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเขามาแก้ปุ๊บ <laughs> มึงไม่พกวอร์ดเลยโอ้โห แม่งด่าอย่างนี้จริงๆนะครับเกมฮานะ คือแบบทำอะไรผิดแม้แต่วิเดียวคือมึงโดนด่าอ่าแล้วมึงโดนบูลลี่ด้วยในเกมนี้นะครับ อ่ะ support ผ่านไปนะครับทีนี้มาดูที่ carry บ้าง carry เนี่ยหน้าที่ของมึงคือฟาร์ม ถ้ามึงฟาร์มไม่เกิดนะเพราะว่าไอ้ตำแหน่ง carry เนี่ยทุกเกมครับคือมันคือตำแหน่งแบก ถ้าเกิดว่าอ่ะ mid lane เดินเกมให้มึงไม่ได้ support ช่วยเหลืออ่ะเลนมึงไม่ได้ carry แม่งจนสรุป carry แม่งโดนด่าเว้ยแน่นอนมันจะหาแฮะกันไปกันมา carry โดนด่า carry บ้าอะไรฟาร์มช้าขนาดนี้คือแบบโอ้มันด่าแบบ มึงอ่ะควรไปเล่นเกมนู้นเกมนี้คือแบบมึงควรไปเล่น Fortnite อะไรแบบนั้นคือแบบมันด่ากันอย่างเงี้ยคือแบบมันโยงไปเกมอื่นก็มี อันนี้คืออันนี้คือความชุ่ยของ Dota สองครับเออไม่ได้หมายถึงเกมนะหมายถึง commu เกมมันนะครับ คือมันชุ่ยจริงๆ แล้วแบบเออผมด่าเกมด้วยก็ได้คือเกมเกมไอ Dota สองน่ะทางทีมงานหรือผู้พัฒนาน่ะแม่งเหมือนสนับสนุนการ toxic อะ คือแบบสมัยก่อนนะสมัยนี้ผมไม่รู้เพราะว่าผมเลิกแล้ว นะครับสมัยก่อนคือแบบ มันไม่มีการระบบแบนแชทมันไม่มีการระบบเอ่อสมมุติว่าไอ้นี่แบบ toxic ใช่ไหมแบบไม่มีการรายงานแบบว่าสมมุติว่าเรารายงานไปมันก็เท่านั้นอ่ะไม่สนเว้ยผู้พัฒนาไม่ไม่สนเอาขนาด ที ไอ การแข่งขันระดับโลกมันสนไหมล่ะด่ากัน จี จี Easy อ่ะ ไม่สนอยู่แล้วครับเกมนี้คือเป็นเกมหมาจริงเกมหมาของแท้อย่างน้อยเกมอื่นเนี่ย ด่ากันอ่ะแม่ง แชทแม่งโดนแบนจริงเว้ย เอ่อแชทแม่งโดนแบนสองคือโดนตักเตือน อ่ะอย่างน้อยมัน toxic ได้เกมอื่น toxic ได้ใช่ไหมอ่ะแต่เราจะมีบทลงโทษเว้ยคนเลยไม่อยาก toxic กันแต่ไอ้กับเกมเนี้ยบอกเลยว่าไม่มี ปัจจุบันผมไม่รู้ แต่เมื่อก่อนคือไม่มี ด่ายังไงด่าอย่างนั้น เหยียดเชื้อชาติกันในเกมอะไม่โดนเว้ย สมัยนี้ไม่รู้นะ ว่าเหยียดกันเพราะว่ามัน แอล จี บี ที คิว มันแรงปะ ผมไม่รู้อะแต่สมัยก่อนคือแบบ แบบนี้จริงๆ คือใครเล่นเกมเนี้ย ใครเล่น Dota สองมา แล้วไปเล่นเกมอื่น แล้วเกมอื่นแม่ง toxic อะบอกเลยสบายๆ ไม่มีผลอะไรเหมือนที่ผมไปเล่น Valorant อะผมโดนคนไทยด่า ชิวๆ ผมโดนคนต่างชาติด่าชิวๆ ผ่าน Dota สองมาแล้วครับ คืออย่างนี้เลยคือใจแม่งนิ่ง <laughs> แบบ สมัยก่อนผมเป็นคนนิสัยดีนะ เอาจริงๆแบบสมัยก่อนแบบนิสัยดีมาก แต่ตอนนี้คือแบบก้ำกึ่งอะ เออเพราะอีกเกม Dota สองนี่แหละ ดังนั้นน่ะใครจะเล่นก็คิดดีๆนะครับ ใครจะเลิกก็ยินดีต้อนรับนะฮะเอ่อถอยออกมาได้ครับ Welcome back นะฮะ นี่นะครับ แล้วทีเนี้ยไอเกม Dota สองเนี่ยผมพูดไปสามเลนใช่ไหม ผมจะไม่ขอพูดถึงอีกสองเลนละ เพราะว่าแบบมันแค่นี้มันก็หนักแล้วครับสำหรับเกมเนี้ย แล้วทีเนี้ยไอ Dota สองเนี่ย ปกติเนี่ยเราจะเจอแต่ต่างชาติใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าแล้วถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยคุณไปเจอคนไทยด้วยกันเองนะบอกเลยว่างานนั้นสนุก การเจอคนไทยใน Dota สองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมไม่รู้ว่า เอ่อทุกคนคิดเหมือนเห็นเหมือนกันเหมือนกับผมไหมครับ คนที่เล่น Dota สองนะ แต่ผมคิดว่าการเจอคนไทยในเกมนะแม่งเป็นสิ่งที่แบบวันนั้นน่ะมึงดวงไม่ดีมากเลย เพราะว่าไม่มีคนพูดจาดีๆเลยสักคนนะครับ ผมเนี่ยตอนนั้นผมก็ยังเป็นไอ้หนุ่มแบบ เอ่อใช้คำว่าอะไรว่าแบบ Dota สองอ่ะผมคิดว่าผมก็เล่นเก่งในระดับหนึ่ง อย่างน้อย เอ็ม เอ็ม อาร์ ผมก็เยอะอยู่นะ ประมาณ สี่พันสองร้อย มากสุดนะครับ ในตอนตอนนั้นอ่ะ แล้วทีนี้ผมก็ไปเจอคนไทยนะครับ อ่ะ คนไทยปุ๊บเนี่ย อ่ะ ถ้ามันพูดคุยกันดีๆเนี่ย แล้วเล่นเกมแบบ อย่างน้อยคือเรายังมีสิทธิ์ชนะไว้ยังมีสิทธิ์ comeback ไว้ วันนั้น ผมเล่นตำแหน่งเอ่อ sup สี่ อีกคนไทยอีกคนนึงแม่งเล่น เล่นตำแหน่งเอ่อเล่นตำแหน่งเอ่อ carry เป็น Slark carry ผมเล่น Nyx Assassin ผมเล่น Nyx Assassin ไอตำแหน่ง sup สี่นี่ก็เหมือนกันอ่าขอขอพูดเลยแล้วกันในในในเมื่อมาถึงตอนนี้ตำแหน่งตำแหน่ง sup สี่เนี่ย คือตำแหน่งที่ คุณจะต้องไป gank เว้ย คุณห้ามอยู่เฉยๆเด็ดขาด อย่างน้อยนะ sup ห้าเนี่ยคือมันมันมันเลี้ยงมันเลี้ยง carry ใช่ไหมมันต้องอยู่เลนกับ carry อะ แต่ว่าไอ้ตำแหน่ง sup สี่เนี่ยคือมึงต้องเดิน ถ้ามึงไม่เดินเกมแม่งคือพังเกมนั้นคือเราแพ้แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเดินเกมไม่ดีแม่งเกมนั้นก็พังเราก็แพ้อ่ะ ผมเนี่ยก็คิดไว้แล้วว่าเอออ่ะเลนข้างล่างคือเลน carry ใช่ไหมเลน carry เนี่ยแม่งสบายแล้วเพราะว่า มันมีรูบิกรูบิกเป็น sup ห้าคอยเลี้ยงเลนก็โอเคคือแบบ Slark ก็ได้ฟาร์ม ผมก็อ่ะในเมื่อเอ่อข้างล่างเนี่ยแม่งได้ฟาร์มแล้วแล้วก็มันก็ไม่มีตัว gank นะครับ ผมก็เลยเดิน mid mid กับเลนบนเว้ย การเล่น sup สี่แม่งต้องมองกว้างจริงๆเพราะว่าเลนไหนแบบแย่เราต้องไป ผมก็เล่นแค่เลนกลาง gank เลนกลางอ่ะได้ kill ไป gank เลนบนได้ kill คือแบบตอนนั้นอ่ะสกอร์แม่งนำเว้ยแบบนำแบบอ่าสิบสิบห้าต่อสองคืออันนี้คือ score kill score kill โดยรวมนะครับ คือก็เป็นสิ่งที่ผมเอ่อไป gank นั่นแหละ ทีนี้เนี่ย เลนข้างเลน carry เนี่ย มันได้ฟาร์มใช่ไหมมันฟาร์มปุ๊บเนี่ย มันได้ wind walk Slark ปกติแม่งจะออก wind walk เว้ย มันได้ wind walk ปุ๊บ Slark แม่งหอม gank หอมทำเกมได้ละอ่า มันก็ไปนะครับ ทีนี้เนี่ย มันสงสัยมันลืมว่ามันเป็น Slark เว้ย มันเป็น carry ที่ต้องไปกับทีม ไอแล้วไอตัว Slark เนี่ยแม่งก็ไปคนเดียว พอมันไปคนเดียวปุ๊บเนี่ย ฝั่งตรงข้ามแม่งอยู่สี่ห้าคนอะลุมฆ่า Slark แล้ว แล้วมันก็โหดนู่นโหดนี่ Slark แบบมันก็เริ่มพูดภาษาไทยออกมาละแบบ แม่งเอ้ยแบบไม่มาช่วยกูแบบทั้งทั้งทั้งที่แบบเพื่อนแม่งรวมตัวกันอยู่ข้างล่างแม่งมันอยู่ข้างบน มันเป็น carry อะ มันเป็น carry แม่งมันมันไปโซโล่อยู่ข้างบนคนเดียวอะ แล้วมันก็มาด่าเป็นภาษาไทยเลย ผมก็ผมก็แบบโอเค ไม่อยากจะพูดอะไรเพราะว่า เออนั่นแหละแบบไม่อยากมีเรื่องอะไรแบบแบบนั้นอะก็ทีนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าไอ้ Slark เนี่ยแม่งมาส่องโปรไฟล์ผมไหมนะครับ มันรู้ว่าผมเป็นคนไทยเว้ยมันก็ด่าผมนิกแอคซินอะ มันด่าผมเลย แบบมึงไม่กงไม่ gank อะไรเลย แบบมึงทำให้ มึงมึงแบบบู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 แบบ แม่งคือแบบผมงงมากเลยว่าเอาตะกะไหนคิดว่า กู gank แบบ กู gank แบบจะจะไปจะตายอยู่ละแม่งด่าผมแบบด่าผมคนเดียวเลยสงสัยมันรู้ว่าผมเป็นคนไทยอ่ะแล้วแบบมันก็ด่าแบบด่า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 มา แบบด่าแบบยับเลยเกมนั้นคือแบบเออผมก็แบบเออแม่งช่างแม่งแล้วกันไว้เกมหานะกดเกมแม่งออกเลย คือแบบ รำคาญความจริงผม mute แม่งก็ได้นะ แต่ว่าผมจะสื่อสารกับทีมไม่ได้ ในตอนตอนนั้นอ่ะ ผมก็เลยไปกดออกแม่งเลยอ่ะ เออแพ้ก็แพ้ก็โดนแบนเลยเพราะว่า <laughs> แล้วไอ้ระบบโดนแบนของ Dota เนี่ยแบบแม่งเหี้ยมากเลยนะ คือแบบมันเหมือนคุกอ่ะ คือเราอ่ะมันมันจะมี แมตช์สำหรับคนที่อ่าแบบมันจะมีแมตช์ที่สำหรับคนที่กระทำผิดนะครับ เวลาเราเล่นแมตช์นั้นอ่ะ มันจะสุ่มฮีโร่ให้เราสามตัวเราไม่สามารถเลือกได้เลย ทั้งหมดเนี่ยเราไม่สามารถเลือกได้เลย เราสามารถ เราจะเลือกได้แค่สามตัวเท่านั้น มันคือคุกดีๆนี่เองแล้ว ถ้าระบบสุ่มได้ตัวดีมันก็ดีไปครับ ถ้าระบบสุ่มไม่ได้ตัวดีเนี่ย อันเนี้ยสวย เพราะว่าเราจะไม่มีสิทธิ์ชนะเลยในในเกมเกมนั้นนะนะ นั่นเลยครับคือ ต่อต่อสองนะฮะ แล้วว่าด้วยเรื่องคนไทยยังไม่หมดนะ มันจะมีแบบคนไทยอีกประเภทนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนนี้เลย คนไทยไปอีกประเทศหนึ่งคือแม่ง ไม่ยอมกันไว้ถ้ามันเจอกันในเกมอะ ฝั่งนึงเนี่ยมันท้าหนึ่งหนึ่งกันเว้ยมันท้าหนึ่งหนึ่งกันในเกมเวลามันด่ากันเสร็จอะคนไทยอะหนึ่งหนึ่งกันแม่งแพ้แพ้กันในเกมแม่งไม่พอเว้ยนัดเจอกันนอกจอแม่งยังมีเลยเกมเนี้ยแม่งไม่ต่างอะไรจาก FiveM อะแบบนั้นจริงๆและทีเนี้ยมันมีอีกเอ่อเรื่องเรื่องอีกหนึ่งนะครับสำหรับกลุ่มคนไทยคือมันมีคนด่ากันในเกมใช่ไหมแล้วอีกคนหนึ่งอะแม่งไปโพสต์ลงในกลุ่ม .A Thailand ไอเนี่ยที่กูเจอในเกมเนี่ยมึงมามึงมาประกาศตัวหน่อยกูอยากเจอว่ะอะไรประมาณเนี้ยแม่งแล้วก็มีคนไปเม้นจริงๆว่ากูนี่แหละกูนี่แหละที่เจอมึงในเกมอ่ะมึงจะเอาไงอะไรประมาณนี้แม่งมีเว้ยแบบโอ้โหมันขนาดนั้นนะครับคือมันขนาดนั้นจริงๆอันนี้คือสิ่งที่อยากออกมาระบายมากเลยโอ้กูแต่สำหรับผมนะผมก็เจอมาเยอะครับเจอมาเยอะคือเรียกเรียกได้ว่าแบบภูมิต้านทานแม่งแบบแข็งแรงมากอะสำหรับเกมนะคือแบบเหมือนเป็นการฟาร์มแบบที่ยิ่งใหญ่แล้วผมเวลตันแล้วอะสำหรับเอ่อสำหรับเอ่อจิตใจผมนะครับแต่ตอนผมไปเล่นแรกๆก็เอาจริงๆแบบจิตใจอ่อนแอนะคือแบบเหมือนซองจินวูเลยแบบเหมือน Solo Leveling เออเวลหนึ่งมันกากๆอะจิตใจยังไม่เข้มแข็งอะพอเล่นไปเท่านั้นแหละแบบโดนด่าบ่อยๆโดนด่าไปด่ามาแม่งคือแบบกูไม่อะไรแล้วกูพอแล้วกูพอเลยแต่ช่วงที่ผมจิตใจอ่อนแอนั่นนะคือมันเป็นช่วงที่เหมือนกับที่คัตโตะน่ะเขาพูดเลยว่าถ้าวันไหนคือแบบคุณแม่ง happy อ่ะแล้วคุณไปเล่นเกมนะแม่งวันนั้นแม่งจะเป็นทุกข์เลยมันคือแบบนั้นจริงๆครับสำหรับเอเกม Dota เนี่ยก็นี่นะครับสิ่งที่ผมเจอมาค่อนข้างเยอะนะและผมไม่แปลกใจเลยที่ว่าเกมนี้แม่งคือขึ้นอันดับหนึ่งสำหรับวงการ toxic จริงๆอ่ะมันคืออันดับหนึ่งเลยผมเอาจริงผมก็เล่นทั้ง แอล โอ แอล แล้วก็ฮอนอ่า อาร์ โอ วี อะไรแบบเกม โมบ้า อะไรอย่างเงี้ยผมเล่นมาหมดแล้วแต่ว่าสู้เกมนี้ไม่ได้นะครับเกมนี้แม่งคือที่สุดแล้วแหละจริงๆอันนั้น Valorant น่ะผมยังแบบชิวๆเลยใครด่ามาโอ้เล่นกากอะไรแบบมึงไม่ควรจะเล่นเลยโอ้โหผ่านมาแล้วน้องไม่ต้องห่วง <laughs> ผ่านมาแล้วเกมนี้นะครับก็ไม่แปลกใจที่ถูกเรียกว่าเกมหมานะฮะและเป็นบิดาของเกมหมาทุกเกมอันนี้คือสิ่งที่ผมมาแชร์ให้ฟังครับสำหรับการเล่น Dota สอง ก็เกมเนี้ยผมเล่นมาตั้งแต่มสองแล้วล่ะ ก็เอาจริงๆคือไม่อยากรู้จักแล้วก็เอาจริงคือผมคนเล่นมาได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เอาจริงก็เลิกแบบไม่ไม่ถาวรขนาดนั้นอะคือแบบถามว่ามีกลับไปเล่นบ้างไหมคือมีนะฮะแต่ว่าช่วงนี้คือไม่ละคือแบบปล่อยจอยเลยแต่ก่อนที่จะออกมาเนี่ยผมก็ออกบ้างเข้าไปเล่นบ้างแต่แบบแต่แบบแต่แบบไม่ได้เล่นแรงนะครับคือแบบเล่นชิวๆแบบว่า arcade อะไรเงี้ยผมก็จะไปเล่นในโหมดนั้นมากกว่าแล้วก็ค่อยๆถอยออกมานะครับถอยออกมาเรื่อยๆก็จนกลายเป็นแบบว่าเออนั่นแหละฮะ Valorant เหมือนกันนะครับช่วงนี้ผมก็เบื่อละแบบก็ค่อยๆถอยออกมาถอยออกมา นี่นะอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะมาระบายนะ ทำไมเกมหมาถึงเป็นเกมหมานี่เลยครับ อันนี้คือของแท้นะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็หมดเรื่องที่จะพูดคุยแล้วคือความจริงมีอีกเยอะที่ผมยังไม่ได้พูดออกไปนะครับ มันเยอะมากจริงๆแต่ว่าก็นี่แหละคือได้มาระบายแล้วก็ เออมันเหมือนแบบผมแบบเก็บกดมาตั้งแต่สมัยเรียนหรือเปล่าวะ <laughs> ตั้งแต่สมัยเรียนมสองแล้วแบบเล่นเกมนี้มาคือแบบก็ถึงมาได้ระบายคลิปนี้หรือเปล่า <laughs> อ่ะก็โอ้โหบ่นมาให้ฟังขนาดนี้แล้วก็ ฝากไลค์ซับด้วยนะครับอืมแบบ ก็จะมาพูดคุยอะไรแบบนี้ให้ฟังความจริงอ่ะอยาก live stream แต่ว่า ถ้า live stream แล้วมันจะมีคนดูไหมอ่ะอันนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับเออโอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ฮะบ๊ายบายทุกคนครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ